สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมอยากจะบอกบอกบอกและแนะนำตัวผมเองแล้วกันว่าเฮ้ยผมมายังไงผมมาวิ่งได้ยังไง มาคุยแล้วกันเรียกเรียกว่ามาคุยแล้วกันนะครับผมคือ ผมชื่อเอครับนะ ก็เป็นแอดมินเพจ I am a Runner นะครับผมจริงๆแล้วมันเพิ่งสร้างขึ้นได้ประมาณ ปีกว่าๆเองมั้งเนาะอืมปีกว่าๆแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย แน่นอนว่า ผมเชื่อว่าการวิ่งของทุกคนนะเป็นเป็นเป็นการวิ่งที่ เอ่อลดความอ้วนลดลดน้ำหนัก ตอนนั้น น้ำหนักผมแม่ง เก้าสิบกิโลได้เออเก้าสิบกิโลประมาณเก้าสิบกิโลแน่นอนเออ เราก็วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆเว้ยแล้วแบบว่า เฮ้ยเรา เราจะต้อง เราจะต้อง คิดจะทำการออกกำลังกาย ให้น้ำหนักลดให้ได้ น้ำหนักตอนนั้นมันคือเก้าสิบกิโลใช่ไหมเราก็เฮ้ยการวิ่งมันคือโอเคที่สุดเลยเพราะว่า ไปอ่านหลายๆข้อมูลใช่ไหมว่าเฮ้ยแม่งเราแค่มีรองเท้าเราแค่มีรองเท้า <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ เราแค่มีรองเท้าคู่เดียวเราก็สวมมันแล้วก็วิ่งออกได้ได้เลย ถูก บทความนั้นพูดถูกและทุกๆคนที่คิดอย่างนั้นพูดถูกเราแค่มีรองเท้าแต่ว่า เราแค่มีรองเท้าคู่เดียวแล้วเราก็วิ่งออกมาได้เลยแต่ว่า มันผิดตรงที่ว่าถ้าเราจะจริงจังและเราชอบกันแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่รองเท้าคู่เดียว <laughs> มันจะโหอุปกรณ์ อีกหลายๆอันจะตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนเมียด่าเออว่าเฮ้ยทำไมรองเท้าเอ้ยทำไมทำไมกีฬาวิ่งแม่ง แม่งทำไมมันเยอะขนาดนี้ทำไมมันต้องเสียตังค์เยอะขนาดนี้ยิ่งต้องบอกเลยยิ่งเมื่อ ปีที่ผ่านมาผม หลง หลงกับแสงสีธรรมชาติในการวิ่งเทรลโอ้โหอันนั้นนี่ จัดได้ว่า อลังการงานสร้างหรูหราหมาเห่ากันเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับการการวิ่งเทรลเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน ผมรู้สึกว่าผมน่าจะวิ่ง เริ่มวิ่งตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ด ปลายปีสองพันสิบเจ็ดธันวาคมเลยแต่ช่วงนั้นมัน วิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดมันมันไม่ได้มันไม่ได้สาระอะไรมากมาย วิ่งห้าวันไม่ใช่ไม่ใช่ดิวิ่งหนึ่งวันหยุดสักสี่วันห้าวันอะไรประมาณอย่างนั้นมันไม่ได้ มันไม่ได้ชอบอะไรมากมายเจอรองท้องรองเท้าก็ ซื้อมั่วไปหมดนะครับผมจำได้เลยรองเท้าคู่แรกที่ ที่ ที่ซื้อมาแล้วแบบเฮ้ยแม่งเจ๋งมากเลยว่ะเฮ้ยเราจะเป็นนักวิ่งที่แบบเจ๋งอะไรอย่างเงี้ย ASICS Dynaflyte ทู มั้งคู่สีเทาๆนะครับผมซื้อมาแล้วเป็นไง ซื้อมา <laughs> วิ่งประมาณแบบวิ่งสิบกิโลไม่ไม่ไหวก็ไม่ไหวนะแต่แบบเท้าร้อนมากเออ ก็เลยโหเปลี่ยนรองเท้ามาเป็นว่าเล่นเลยอันนี้ย้อนไปย้อน ย้อนไปลึกนิดนึงนะคือ ผมอะ วิ่งครั้งแรก วิ่งได้สามร้อยเมตรและขึ้นตึกเลยขึ้นคอนโดเลยเพราะว่ามันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมันเหนื่อยจริงๆหลังจากนั้นอะ มันเลย ฮึดมันเลยฟิตขึ้นมาว่า ทำไมวะทำไมกูวิ่งไม่ได้วะแล้วแล้วทำไมเห็นแบบเพื่อนๆคนอื่นหรือใครก็ตามอ่ะเขาวิ่งแบบโหเขาวิ่งแบบสิบกิโล ยี่สิบกิโลเป็นขนมเลยไอ้ยี่สิบกิโลยังยังไม่ถึงขนาดนั้น เขาวิ่งสิบกิโลกันแบบโหกันเป็นขนมเลยอะไรอะไรกันจะขนาดนั้นวะเราเลย เขาเรียกอะไรใช้วิทยาศาสตร์เข้าช่วยเราไปหาข้อมูลในโซเชียลบทความหลายๆบทความ ผมค่อนข้างจะ อ่าน เยอะอยู่พอสมควร แล้วก็อ่านแล้วก็เอามาทำตามอยู่พอพอสมควรยิ่งยิ่งการวิ่งโซนสองเนี่ยโอ้โหแบบ โอ้โหมัน ถ่องแท้อ่านทุกกระบวนท่าของของเซียนทั้งหลายอาจารย์ทั้งหลายผมอ่านหมดนะครับของการการวิ่งโซนสองนะตอนนี้ผมก็คิดว่าผมเชี่ยวชาญอยู่พอสมควรแล้วแหละสำหรับการวิ่งโซนสองนะก็ไม่เป็นไร ถ้าอยากรู้ก็ไปหาคลิปอื่นเอาแล้วกันขี้เกียจอธิบายมันยาวมากสำหรับการวิ่งโซนสองนะ ผม เข้าสู่วงการของรายการวิ่งจริงๆนะก็คือ เอ่อ รายการวิ่งแรกเลยก็คือว่าลากูน่าภูเก็ตมาราธอนปี สองพันสิบเก้า เริ่มวิ่งปี สองพัน December สองพันสิบเจ็ด ก็จริงนะแต่ว่าอิเละเคขะมาหนึ่งปีอ่ะ น่าจะ อืมธันวาคมสองพันสิบแปด เออธันวาคมสองพันสิบแปดผมเพิ่งมาจริงจังเว้ย คือ จำได้ว่า รองเท้าที่ที่ตั้งใจจะเอามาวิ่งที่ที่ลากูน่าภูเก็ตนะคือสมัครวิ่งไว้แล้วนะ ไปซื้อรองเท้าที่ไต้หวันไว้บรูคซื้อบรูคบรูคอะไรสักอย่างหนึ่งจำจำไม่ได้ละนะคือเฮ้ยแม่งวิ่งสบายมากเลย ก็ฝึกซ้อมไปเรื่อยวิ่งวันละสิบโลสิบโลไอ้นั้นไอ้ไอ้ตอนนั้นเริ่ม เพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มนะคือตั้งใจว่าจะวิ่งสิบโลสิบโลสิบโลแต่มันก็ ไม่ไหวเว้ยมันมันก็วิ่งแบบว่าวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะแต่แบบบางทีก็เดินบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหวก็ ใช้เวลาฝึกวิ่งตรงเนี้ย วิ่งบ้างเดินบ้างเนี่ยประมาณ ประมาณเท่าไหร่ธันวา มกรากุมภามีนาประมาณสามเดือน สามสี่เดือนสามสี่เดือนเหมือนกับว่า สามสี่เดือนเนี่ยร่างร่างกายมันก็จะ คงที่แล้วแหละ เออพอร่างกายคงที่ปุ๊บมันเริ่มวิ่งสิบ สิบ สิบโลยาวๆได้เว้ย ก็ก็วิ่งสิบโลช่วงนั้นช่วงลากูน่าช่วงแข่งช่วงเดือนมิถุนายนนะ เมษา พฤษภามิถุนาอีกสามเดือนนะก็วิ่งวันวิ่งวันละสิบโลสี่วันแล้วก็มีลองรันอีก อีกยี่สิบห้าโลสามสิบโลทุกวันอาทิตย์อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะเออแต่ก็ ไม่เยอะมากไม่เยอะมากจริงๆแล้ววิ่งวิ่งลองรันวิ่งแบบระยะไกลที่สุดอะก่อนที่จะไปมาราธอนเนี่ยก็สามสิบสี่กิโลได้นะสามสิบสี่กิโลคือวิ่ง city run ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ พอมาแข่งผมไม่เคยแข่งสิบกิโลหรือ half มาราธอนเลยผมตั้งเป้าไว้คือ จะเอามาราธอนให้ได้เลยที่ลากูน่าภูเก็ตเนี่ยแหละนะครับผมสี่สิบสองกิโลเนี่ยคือก็ ก็ได้ก็ได้จบ ห้าชั่วโมงกว่าๆและอยากอยากจะบอกว่า ลากูน่าภูเก็ตมาราธอนเป็น มาราธอนสุดท้ายของผมณตอนนี้นะ นอกนั้น ไม่เคยแข่งรายการที่เป็นแข่งวิ่งถนนอีกเลย <laughs> เออจริงเพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะตอนนั้นคือแบบ ภรรยาก็ค่อนข้างที่จะ จำกัดอ่ะจำจำกัดเออแบบเราวิ่งได้แบบปีละครั้งอะไรอะไรประมาณอย่างนั้นละอืมก็ก็นะก็นะ ก็ตามนั้นแหละนะครับ อ่ะเรา จบมาราธอนใช่ไหมโอ้เราภูมิใจมากเลยได้ห้าชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีได้มั้ง เออห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงสิบเจ็ดห้าชั่วโมงสิบห้าอะไรมันแต่จริงแล้วนะ ตอน ช่วงถึงกิโลเมตรที่สามสิบห้าโอ้วิ่งดีมากเลยนะแบบว่า เอ้ยสามสิบห้าหรือสามสิบเจ็ดประมาณนั้นแหละประมาณสามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ดอ่ะ เพิ่งสี่ชั่วโมงครึ่งเองมั้งเออผมวิ่งสี่ชั่วโมงครึ่งเอง ซึ่งโหวิ่งดีมากแต่หลังจากอ๋อสามสิบแปดจำได้แล้ว ตั้งแต่กิโลที่หนึ่งถึงกิโลที่สามสิบแปดเนี่ย จำได้ว่าสี่ สี่ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าหลังจากสามสิบแปดถึงสี่สิบสองเนี่ยห้ากิโลสุดท้ายเนี่ย ผมใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงเพราะว่า แตก พลังแตกหมดเลยแบบว่ามันไม่ไหวเดินเดินล้วนๆแล้วเดินแบบเดินแบบเจ็บๆด้วย <laughs> ก็คือซ้อมไปถึงนั่นแหละนะครับผมนะ จะบอกว่า hit the wall มัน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 ก็ยังเดินเดินไปได้อยู่แต่มันตอนมันก็วิ่งไม่ได้แล้วอะเออประมาณนั้นก็ ก็เลยคิดว่า เดินเดินไปให้เข้าเส้นชัยแล้วก็แบบโอ้แบบช่วงนั้นแบบน้ำตาซึมแบบเออแม่งเราทำได้อะไรประมาณอย่างนั้นหลังจากนั้นมาไม่เคยวิ่งถนนอีกเลยนะครับผมแล้วก็ มาเข้าสู่วงการ เทรลเว้ยวิ่งเทรล วิ่งเทรลเป็นอะไรที่ ที่แปลกใหม่สำหรับผมมากๆแล้วก็ โหแบบเฮ้ยเห็นเขาไปวิ่งที่เขาฉลากกันเห็นเขาไปวิ่งนู่นนี่วิ่งนั่นกันก็อยากก็อยากไปวิ่งก็อยากไป พอไปครั้งแรกนะคิดคิดว่าตัวเองเจ๋งเว้ยเราวิ่งถนนมาเฮ้ยเราวิ่งหลังจากลากูน่าภูเก็ตมาราธอนก็ซ้อมมาเรื่อยๆนะซ้อมมาเรื่อยๆนะซ้อมแบบแต่ก็ไม่ซ้อมแบบมากมายซ้อมห้าโลสิบโลอะไรประมาณอย่างนั้น ก็ซ้อมมาเรื่อยๆพอพอพอแบบไปวิ่งที่เขาฉลากนะ รอบเดียวอะ <laughs> รอบเดียวแบบโอ้พังพัง พังเลยเพราะว่า กล้ามเนื้อเราไม่ได้ใช้เว้ยเออแล้วแล้วแล้วแบบ แบบ มัน มันเหนื่อยเกินไปเว้ยมันไม่ไหว แต่ความรู้สึกที่เราได้มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าแปลกใหม่ เราได้เห็น เห็นวิวข้างทางเฮ้ยแม่งอยู่บนเขาอ่ะเฮ้ยสวยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นป่ามันเป็นเฮ้ยมันเป็นทางหินลงหินลอยเฮ้ยมันสวยว่ะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วประกอบกับว่า เพื่อนเพื่อนที่เจอที่ไม่ได้รู้จักกันแต่วิ่งด้วยกันวิ่งสวนทางกันอะไรอย่างเงี้ยเราเจอเพื่อน เออต้องบอกว่า เพื่อนที่วิ่งถนน จะไม่ค่อยทักกันเท่าไหร่ถ้าไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเพื่อนทางเทรลนะเขาจะแบบสวัสดีครับตลอดนะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครอยากได้เพื่อนวิ่งเยอะๆมาสายเทรลนะครับผมเขาเป็นคือเนื่องจากว่าณตอนนี้เทรลก็ยังเป็น เป็นอะไรที่ที่ยัง ยังไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ใช้การฝึกซ้อมที่สูงแล้วก็ ค่อนข้างมีอันตราย ถ้าเราไม่ซ้อมไม่พออะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผม การเทรลอ่ะการวิ่งเทรลอ่ะนะ ก็ นั่นแหละ เราได้เพื่อนจากตรงนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นจริงๆผมผมได้เพื่อนหลายคนมากเลยเออ นะก็ ชอบก็ชอบวิ่งเทรลตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็จะบอกว่า เราก็เจอเพื่อน เพื่อนในในรายการเทรลหลายๆงานด้วย คือเราไม่ต้องเราไม่ต้องไปนัดเอ้ย คนนี้ลงไหมคนนี้ลงไหม เดี๋ยวเราจะเจอกันในงานเทรลเองงานเทรลมีไม่เยอะ ในในในหนึ่งปีแต่พักพักหลังเริ่มมีเยอะขึ้นเยอะนะครับผมแต่แต่หลังตอนตอนเมื่อปี ปีสองพัน ปีนี้ปีปีอะไรนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดใช่ไหมปีสองพันยี่สิบ เริ่มจะเยอะขึ้นแต่ก็ยังไม่เยอะมากนะครับผมปีสองพันยี่สิบเนี่ยเป็นปีที่ ผมวิ่งเทรลเริ่มเข้ามาวิ่งเทรล เอ่อ รายการแรกเหรอจริงๆรายรายการแรกก็ ดี เอ็น เอฟ เลยเว้ย <laughs> รายรายการแรกคือ เขาอีโต้เขาอีโต้ Ultra Trail เนี่ย เราคิดว่าเราฝึกมาดีแล้วใช่ไหมเฮ้ยเราโอโอเคแล้วแต่แต่พอเจอเขาอีโต้ Ultra Trail เข้าไปได้หายบ้าเลยบ้าเลยอะ ดี เอ็น เอฟ แล้วก็ตั้งใจว่าเฮ้ยแบบนอยอยู่พอสมควรเลยเฮ้ยทำไมวะเฮ้ยเราฝึกโอเคแล้วนะอะไรเงี้ยแต่แต่แต่ทำไมถึง ถึงถึง ทำไมถึงมันมันมันถึงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งใจฝึกตั้งใจซ้อมเอาใหม่แล้ววิ่งขึ้นบันไดวิ่งนู่นนี่นี่นั่นเต็มไปหมดนะครับผม รายการที่สองคือ ตามตามกันมาเลยนะ เอ่อน่าจะเป็น ยี่สิบห้ากิโลโคลัมเบีย Trail Master Thailand เอ่อ อะไรอีกอะ Thailand ยู ที เอ็ม บี Thailand by ยู ที เอ็ม บี สามสิบกิโลเอ้ยยี่สิบสี่กิโลเหมือนกัน เขากระโจมสาม สามสิบแปดกิโลสามรอบ ตะนาวศรีสามสิบกิโล แล้วก็มีคลองมะเดื่อ คลองมะเดื่อเทรลคลองมะเดื่อเทรลอยากจะบอกว่า เอ่อ แนะนำสำหรับคนที่มือใหม่หัดเทรล ไม่ทางไม่ค่อยมีไม่มีเลยแล้วกันไม่มี uphill หรือ downhill แต่จะมีพวกหินลอยหินลอยเยอะนิดนิดนิดนึงก็เป็น มันก็เป็นทางที่เป็น technical อยู่เราวิ่งเข้าไปถูเจอต้นมะเดื่อยักษ์ใหญ่โหแบบกี่คนโอบไม่รู้ว่าเยอะมากใหญ่มากๆสวยสวยสวยจริงๆมีมีน้ำตกน้ำตกอะไรผ่านอะไรเยอะคลองมะเดื่อเทรลถือว่าเป็น trail ที่หัดวิ่ง trail ได้ ดีมากนะครับผมนะ พวกรายการหลังจากเขาเขาอีโต้ Ultra Trail ไปเนี่ยคือผมไม่ ดี เอ็น เอฟ นะผม ก็เวลาค่อนข้างดีแล้วก็อันดับค่อนข้างดีอยู่พอสมควรด้วยก็ติดเลขแบบ ติด top top หลักร้อยอะประประมาณนั้นนะครับผมติดติดหลักร้อยอะแน่นอนนะ ตะนาวศรีเป็นเป็น ตะตะนาวศรีเทรลสามสิบกิโลเป็นอะไรที่แบบ มันที่สุดและก็สวยที่สุดเพราะว่าแม่งขึ้นเขาแหลมเนี่ยโอ้โห สวยมากพอพอไปเห็นแบบทิวทัศน์บนเขาแหลมเนี่ยโอ้แบบสวยงามมากๆเลยอ่ะเออชอบชอบชอบจริง เนาะแล้วก็ เอ่อโคลัมเบียโคลัมเบียเป็นโคโคลัมเบียเสื้อสวย <laughs> โคลัมเบียเสื้อสวยนะเออก็ เขากระโจมเขาเขากระโจม hill repeat สองรอบเนี่ย เป็นอะไรที่ เราได้อยู่กับตัวเอง มันวิ่งในความมืดเว้ย เขาปล่อยตัวตอนเที่ยงคืนอ่ะเออมันวิ่งในความมืดเรามองไม่เห็นอะไรเลยทั้งทั้งที่เรา uphill ไต่ up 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 uphill สิบโลขึ้นไปเรื่อยๆ downhill ก็สิบโลขึ้นไปเรื่อยๆทำอย่างนี้สองสองรอบแต่เราไม่รู้สึกว่าเหนื่อย เพราะว่ามันมืดมันมองไม่เห็น เราแค่ใช้ไม้ไม้โพปักไปเรื่อยๆเอาแม่งให้ถึง ข้างบนอ่ะพอจบ ไอเนี่ยคือ คือเขากระโจมนะครับผมนะ รายการที่ อีกอีกอันนึง Thailand by ยู ที เอ็ม บี อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยมากเห็นรวงข้าวเหลืองๆคือผมจะอธิบายทุกอย่างคือว่าวิ่งเทรลอ่ะมัน คุณจะได้อะไรมากกว่า มากกับมากกว่าแค่วิ่งเว้ย มัน มันบอกถึงความรู้สึก ของการ เที่ยวการ trekking บางอันก็มีปีนเขาบ้าง การได้สัมผัสธรรมชาติอะไรประมาณอย่างนั้นนะวิ่งเทรลผมผมว่าผมผมติดใจมากๆเลยแล้วก็ บางทีก็ยังคิดนะว่าเออจะไม่กลับไปวิ่งถนนอีกแล้วล่ะแต่แต่มันก็ ก็สมมติว่าเออถ้าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะที่ก็อาจจะมีบ้างเนี่ยอย่างอย่างช่วงเนี้ยก็มีสมุยฮาล์ฟมาราธอนก็จองไปจองไปสมุยไว้ คุณภรรยาก็เลยบอกบอกว่าเออไปวิ่งไหมล่ะอะไรเงี้ยไปวิ่งทำคอนทงคอนเทนต์อะไรก็ว่ากันไปอ่ะก็ไปก็วิ่งเพราะฉะนั้นสมุยฮาล์ฟมาราธอนที่ช่วงเดือนมิถุนาใช่ไหมใช่ป่าวะสิบสามมิถุนาปีนี้ถ้าโควิด ไม่เลื่อนอีกอะถ้าถ้าไม่เลื่อนเพราะโควิดอีกก็คงได้เจอกันนะครับผมงานสมุยฮาล์ฟมาราธอนเนาะ ส่วนงาน trail เหรองาน trail ก็คงมีปีนี้จะ up เป็น ห้าสิบกิโลงานโคลัมเบีย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไหวหรือเปล่าไม่ ไม่รู้แต่จะพยายามถ่ายทอด เป็นนักรีวิวสนามคือ ผมอยากที่จะเป็น นักรีวิวสนาม trail เพราะว่า เพราะว่าอะไรไหม เพราะว่า ตอนที่เราหาเส้นทาง trail เนี่ยผมหาใน YouTube เนี่ย ไม่ค่อยมีคนรีวิวว่าเอ้ยเราต้องเตรียมตัวยังไงเฮ้ยเราต้อง เฮ้ยวิ่งจุดนี้วิ่งยังไงจุดนี้วิ่งยังไงอยู่ยังไงผม อยากจะสื่อใน YouTube ในช่องของผมเองแหละ I am a runner นะครับผมว่าเฮ้ยเรา เราเราอยากจะรีวิวสนามให้ทุกคนได้ชมกันว่าเฮ้ยแม่งสวยแค่ไหนและตรงตรงนี้ควรต้องระวังอะไรตรงนี้หูชันมากอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผม ก็ เนาะ แค่นี้แล้วกันนี่มันจะ เท่าไหร่เนี่ย จะยี่สิบนาทียี่สิบนาทีแล้วถ้า ใครอยากจะมีคำถามอะไรก็ก็คอมเมนต์มาด้านล่างแล้วกันตอบทุกคนตอบตอบตอบทุกคนนะครับผมสำหรับผม เอ้ I am a runner นะครับผมก็ ขอตัวลากันไปก่อนละกัน ไม่มีอะไรแค่อยากจะมา แนะแนะนำตัวเป็นทางการแนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้ทุกคนได้รู้ว่าผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็น I am a runner นะครับผมผมก็เป็นนักวิ่งที่อยากจะวิ่งวิ่งไม่เก่งหรอกแต่อยากจะรีวิวรีวิวสนามให้ทุกๆคนที่สนใจจะไปในรายการนั้นๆนะครับว่าสภาพเส้นทางเป็นอย่างไรกิโลนี้กิโลนี้กิโลต่อกิโลแล้วเฮ้ยมันเจออะไรเราต้องเจออะไรบ้างนะครับผมนะถ้าเราวิ่งไหวเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สิบเก้านาทีนะครับผม ผม เอ้ I am a runner ผม เอ้ I am a runner นะครับผมก็ต้องคงต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ